เอา เราเอ้ย
ครับ
ถึงแล้วลง <laughs> ครับวันนี้ก็ แวะมาส่งเหลาน้อยครับที่บ้านกรวด ก็ เดินทางก็มา ประมาณ7 โมงครับถึงบ้านกรวด มาทำหน้าที่ของตัวเองต่างคนก็ต้องมีหน้าที่ครับ ถึงเวลาเขาก็มาครับ ไม่ต้องเรียกร้องอะไรมากมาย ถึงสี่แยกไฟแดงแล้ว ช่วงนี้ก็ลุยงานยาวเลยครับ นู่นแหละ ปีใหม่นู่นแหละครับ เจอกันใหม่ แต่ไม่รู้ว่าผมจะได้อยู่นู่น นานหรือเปล่าครับรอชม งานก็เหลือไม่เยอะแล้ว น่าจะได้กลับมาอยู่กับเราน้อย
จริงเลย
ซีวายเรา
อืม
หรือซีฟเนาะ เจสแกเนาะ
ครับ
ถึงเวลาก็กลับมาทำงานครับตามปกติ โอ้ ถ่ายจังเลย ตะเลิดเลย คุณครับ ถึงซอยนี้แล้วคุณ โทหนึ่งนี่เอง ฝนตกนะนี่ ดูดินแบบ ช่ำๆ
เย็นจนเย็น อ้าวงอกแล้ว งอกแล้ว ขับรถมา ทำไมคือเงียบแท้
ถึงแล้ว ของเราน้อยนะครับ ถึงแล้ว ครับ สเกิลเหรอ สีหลุดเลย เริ่มแล้วครับ อีก2 ปีก็ร่อนหมดแล้วนะ ไปแล้ว <laughs> ฮะ กลับทำงานแล้วครับ เดี๋ยวเช็ค แจรถแมคโครก่อน โคอยู่นี่ครับ โอ้ย เราไปไหน ห้องน้ำแล้วมั้ง ไป ประโคนชัยก็ประมาณ 14-15 กิโลครับ เมื่อกี้ผมก็มาทางประโคนชัยนะครับ มันโล่งดี มันเร็วครับ เอ้ย เอ๊ะรถยกนี้เท่มากเลยครับ แอร์ฟิล์มเครื่องเสียงยะ นี่มีเครื่องเสียงอยู่ตรงนี้ครับ จัดไป <laughs> แอร์ฟิล์มเครื่องเสียงไม่ต้องไปฝั่งโน้นนะฝั่งนี้ก็มีร้านแล้ว ดูน้ำมันแค่นี้นะครับ จะไปถึงประโคนชัยไหม หมดแล้วนะครับ ยังไม่เตือน โอ้ ผ้าเบรกหมดแล้ว อึ๊บ ครับ ไว้เจอกันใหม่กันแล้วกันครับ อีกคลิปหนึ่งครับ ไปเช็ครถก่อนลงทำงานนะครับ สตาร์ทติดหรือเปล่า 6 วัน